แต่เราไม่ได้ฝึกเอาแค่นี้หรอก เราฝึกจนวันหนึ่ง ปัญญาแจ่มแจ้งขึ้นมา จะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ จะรู้อย่างนี้นะ อย่างตอนเราหัดดูทีแรกเราก็เห็นว่าความสุขเกิดแล้วความสุขดับความทุกข์เกิดแล้วความทุกข์ก็ดับความเฉยเฉยเกิดแล้วความเฉยเฉยก็ดับเห็นอย่างนี้ เห็นว่าโลภเกิดแล้วก็ดับโกรธเกิดแล้วดับหลงเกิดแล้วดับฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับหดหู่เกิดแล้วก็ดับนี่เห็นดูอย่างนี้นะหายใจออกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหายใจเข้าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะนี่เห็นยืนเดินนั่งนอนเกิดแล้วก็ดับไป นะเฝ้ารู้อยู่ในกายในใจนะเห็นแต่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ ตรงที่ปัญญารวบยอดเกิดนะมันจะไม่ใช่บอกว่าโกรธเกิดโกรธดับสุขเกิดสุขดับนะมันจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับมันจะรู้รวบยอด งั้นปัญญารวบยอดเกิดเนี่ยเราสั่งให้เกิดไม่ได้ ถ้าศีลสมาธิปัญญาของเราแก่กล้าแล้วนะมันจะเกิดเอง ตรงที่เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะว่าสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไปดูซ้ำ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 ไปเรื่อย จิตจะค่อยๆสะสมปัญญา พอจิตสะสมปัญญาเต็มที่นะจิตมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญา จิตที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยตรงจุดนี้แหละตรงจุดที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานี้แหละคือประตูแห่งการบรรลุอริยมรรค เพราะฉะนั้นถ้าเราหัดภาวนานะเราดูสภาวะทั้งหลายไปเรื่อยเห็นอันโน้นเกิดอันนี้ดับอะไรเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเริ่มสะสมมันจะรู้ว่า ทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับ พอมันเห็นทั่วทุกอย่างเกิดแล้วดับเนี่ยจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละนะจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละ เวลาความสุขเกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความสุขอยู่ชั่วคราวก็ไปจิตก็ไม่หลงระเริงในความสุข เวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็หายไปนะจิตก็ไม่เศร้าหมอง มีความทุกข์มาก็แค่รู้มีความสุขมาก็แค่รู้มีความดีมาก็แค่รู้โลภโกรธหลงมาก็แค่รู้มันคำว่าสักว่ารู้ว่าเห็นที่พวกเราชอบพูดกันนะนักปฏิบัตินะพูดชอบพูดมากเลยนะเดี๋ยวนี้จิตสักว่ารู้ว่าเห็นหลวงพ่อมองหน้าปุ๊บนะเลยนึกในใจชาติหน้าเธอยังไม่สักว่ารู้ว่าเห็นเลยหน้าตาอย่างนี้นะสติยังไม่มีเลย พูดเราเองว่าสักว่ารู้ว่าเห็นสักว่ารู้ว่าเห็นนะจิตมีปัญญาแก่กล้าแล้วจิตรู้เลยว่าอะไรเกิดนั้นก็ดับทุกอย่างหาสาระแก่นสารไม่ได้ นะต้องฝึกจนจิตมันฉลาดอย่างนั้นนะพอจิตมันฉลาดมันเห็นว่าสุขทุกข์ดีชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดแล้วดับมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเสมอกัน สุขกับทุกข์ก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ดีกับชั่วก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์อะไรๆก็เท่าเทียมกันหมดเลยนะงั้นจิตจะไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเพราะมันกระเพื่อมขึ้นด้วยความยินดีกระเพื่อมลงด้วยความยินร้ายแต่ถ้ามันเป็นกลางกับทุกสิ่งแล้วมันมีปัญญาเนี่ยมันเป็นกลางมันจะไม่แกว่ง มันจะมีสมาธิทรงตัวอยู่ในตัวของตัวเองนะแล้วถ้าศีลสมาธิปัญญาเราแก่กล้าพอเนี่ยจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิจิตจะเข้าฌานของมันเองเลยทำไมมันเข้าฌานได้ก็เพราะมันไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงอะสิทำไมไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเพราะมันมีปัญญานะสิมันเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ เนี่ยพอมันเห็นอย่างนี้นะจิตก็หมดการดิ้นรนจิตเข้าอัปปนาสมาธิถ้าบารมีพอนะจิตจะไปเดินปัญญาขั้นละเอียดข้างในอีกนิดหนึ่งจะไปเดินปัญญาในสมาธินะ คราวนี้ไม่ว่าใครจะเคยเจริญปัญญาในสมาธิหรือไม่ก็ตามอ่ะแต่ในนาทีที่จะบรรลุอริยมรรคอริยผลเนี่ยจิตจะไปเดินปัญญาในสมาธิทุกคนแหละ นะจะเดินสั้นนิดเดียวไม่เดินยาวมันคล้ายๆไปสรุปรวบยอดตรงนั้นนิดเดียวแต่ไม่มีคำพูด ไม่มีคำพูดทั้งสิ้นเลยนะมันไม่นั่งหนอเหนออะไรไม่มีทั้งสิ้นเลยไม่ใช่ว่าโอ้โกรธแล้วหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เป็นสภาวะที่ไม่มีคำพูดแล้วนะจะเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ดับไป กระทั่งคำว่าสิ่งบางสิ่งก็ไม่มีนะไม่มีคำพูด นะมันจะเห็นแต่สภาวะไหวตัวขึ้นมาแล้วก็ดับไหวขึ้นมาแล้วก็ดับมันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะจิตไม่มีสัญญาไม่ไม่เข้าไปสัญญาแปลความหมาย นะว่าอันนี้คือนี้อันนี้คือนี้แต่มันมีสัญญาอีกแบบหนึ่ง นะมันเห็น อนิจจสัญญา เห็นว่าสิ่งนี้ ตกอยู่ใต้ความไม่เที่ยงมีทุกขสัญญาเห็นว่าสิ่งนี้ตกอยู่ใต้ความทุกข์ เห็นอนัตตสัญญาสิ่งนี้ตกอยู่ใต้อนัตตาบังคับไม่ได้สัญญาจะไปดูแบบนี้ไม่ใช่สัญญาจำได้ว่านี่สีเขียวสีเหลืองสีแดงนี่ผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่นะแต่เป็นสัญญาที่เป็นอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญา นะจะไปหมายรู้อย่างนั้น นะเนี่ยปัญญาในอริยมรรคมันจะเกิดขึ้นตรงนี้เองนะแล้วจิตเนี่ยจะวาง วางการรู้สภาวะนะหยุดการเดินปัญญาเพราะเต็มที่แล้ว ก็จะทวนกระแสเข้ามาหาธาตุรู้ไม่ใช่เข้ามาหาจิตผู้รู้นะอย่างที่พวกเรามีทุกวันนี้อย่างมากที่สุดเป็นจิตผู้รู้ยังไม่ใช่ตัวธาตุรู้จิตผู้รู้นี่ยังปนเปื้อนอยู่กับกิเลสอยู่ นะต้องภาวนานะจนจิตมันมันวางอารมณ์นะมันทวนกระแสเข้ามาหาธาตุรู้ พอเข้ามาถึงตัวนี้แล้วมันจะเข้าไปเกิดอริยมรรคนะทำลายล้าง อาสวะกิเลสภายในหรือสังโยชน์ภายในนะจะแหวกอาสวะที่ห่อหุ้มจิตอยู่เข้าไปทำลายสังโยชน์ภายในนะแต่เข้าไปทำลายเนี่ยชั่วแวบเดียวชั่วขณะจิตเดียว ไม่ว่าเราจะเก่งกล้าสามารถแค่ไหนนะในขณะที่อริยมรรคเกิดเนี่ยเกิดหนึ่งขณะจิตทุกคนไม่มีสองขณะเลยนะเกิดในพริบตาเดียวนะพริบตาหนึ่งก็ยังยาวนะยังยาวไป มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเคยเล่าให้ฟังนะคือหลวงพ่อพุธนี่ท่านสิ้นไปแล้วเล่าให้พวกเราฟังได้ไม่ได้ไปหาลาภสักการะให้ท่านหรอก ท่านนั่งเทศเหมือนหลวงพ่อเทศอย่างนี้แหละแต่ท่านนั่งบนธรรมาสน์นะนั่งพับเพียบเทศไปเรื่อยๆ ท่านบอกว่าท่านเทศไปนะจิตท่านก็ถ่ายทอดธรรมะให้โยมฟังไปเรื่อยจิตท่านมันก็พิจารณาธรรมะตามไปด้วยนะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านบอกจิตรวมปุ๊บเข้าไปนะ แล้วมันขาดตรงนั้นเลย นะขาดกิเลสถูกทำลายตรงบนธรรมาสน์นั่นแหละนะองค์นี้มาแปลกนะ ไม่ได้ว่าชนะกิเลสตอนไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไร นะชนะกิเลสตอนกำลังเทศอยู่นะมันขาดปุ๊บออกไป แล้วจิตมันจะถอยออกมานะมันจะรวมไปปุ๊บเดียวเองถอยออกมาเนี่ยท่านรีบนึกเลยว่าเมื่อกี้เทศถึงประโยคอะไร นะแล้วก็เทศต่อเลย คนฟังเนี่ยไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเหมือนกับเทศเทศไม่ขาดระยะเลยเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยสั้นนิดเดียว ช่วงเวลาที่จะถล่มทลายลงไปนะสั้นนิดเดียวเอง งั้นอย่าดูถูกปัจจุบันนะ เวลาล้างกิเลสเนี่ยล้างในปัจจุบันนี้ปัจจุบันสั้นนิดเดียวปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะยาวไปแล้วหนึ่งนาทีมีแต่อดีตมีแต่อนาคตใช่ไหมปัจจุบันนะสั้นนิดเดียว งั้นจุดอันนี้จะมีขึ้นมานะถ้าพวกเราภาวนาให้มากพอ